สวัสดีจ้า มื้อนี้นะคะ เล่าสิพากินอัน บาร์บีคิวเด้อนี่เด้อ อันนี้อันซี่โครงนะคะซี่โครงหมูบาร์บีคิวเนาะ บัดที่นี่สิกินจังไดเนาะบัดนี้โอ้ยมาอยากใส่มือเถอะเนาะพี่น้อง อัน จังสี่ละเด้อเนี่ยมีมีดพร้อมเด้ นี่ จิ้มจักหน่อย อืม หมูนุ่ม หมูนุ่มมากค่ะหมูนุ่มมาก หมูนุ่มมากเลย เยี่ยมมากเลยค่ะอร่อยมาก น้ำซอสบาร์บีคิวรสกลมกล่อม ตามสูตรนี้เลยเป๊ะๆเลยนะคะเพื่อนๆทำได้ อืม อืม เฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายค่ะ มันก็เห็ดหอม เดี๋ยว เพื่อนๆเข้าไปดูในวิธีทำนะคะขั้นตอนวิธีทำทำยังไงนะ เราจะต้ม น้ำต้มกระดูกหมูนะคะตุ๋นนะคะแล้วก็พอดีว่าพอดีเราตุ๋นกระดูกหมูแล้วเราก็เลยเอาเห็ดหอมใส่ลงไปด้วย พร้อมกับ หอมใหญ่นะคะ หอมใหญ่ก็จะหวานหวาน แล้วก็แครอทนะคะ ซี่โครง ก็ ใส่เราจะใส่ในหม้อนะคะเราก็จะแบบทำให้มันเล็กลงนิดนึงเนาะ ครึ่งหนึ่งนะคะ ส่วนที่ว่าที่มันเป็นพังผืดเราไม่เลาะออกนะแต่ว่าเราจะกรีดให้เขา แยกนะคะ แล้วเราก็จะ นำมาใส่หม้อ หม้อแรงดัน เราก็จะนำมาใส่ ใส่น้ำสต๊อกลงไป ให้ท่วมนะคะ ให้พอท่วม เสร็จแล้วเราก็ พริกไทยนะคะพริกไทย ช่วงระหว่างรอนะคะเราก็จะมาทำน้ำซอสเอาไว้นะคะ อันนี้เป็นซอสมะเขือเทศหนึ่งถ้วย ซอสพริก สองช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำผึ้งหนึ่งช้อนโต๊ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบเมนูนี้นะคะ ลองทำดูนะคะ อร่อยมากๆนะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ